พอแล้วครับเจอแล้วครับ
เจอยัง
เจอแล้วครับ
ช้างเผือกเจอช้างเผือกแล้วแต่ตัวสีแดง
โอ้ อวบอัน น่าโมโหสุดๆครับ
ยังโมโหไม่เท่าเจ้าของรถหรอก
เออเดี๋ยวก่อนนะ นัดนัดตีห้า มาสี่โมงเช้า นี่ครับนัดตีห้ามาสี่โมงเช้าเจอเจ้าของรถแล้วครับ ไป ไปรู้เรื่องเต่าเฮือนได้ เจอรถแล้ว นัดตีห้ามาสี่โมงเช้า อืมเอา Scoopy ขึ้นมาครับยอดเขาแด่น อืมหาเรื่อง
ภารกิจกู้ Scoopy
ไปหาลายลงก่อนครับวันนี้ เอาแล้วครับครูหูจะเอาอะไรวะ สามร้อย แอล นะไม่เอากันแล้วครับเปลี่ยนไปเอา Scoopy กันแล้วคนละคัน จบ เมียบอกว่า พวกมือขึ้นได้เอาแค่ Scoopy ก็พอ แน่นอนเกิน เอาหาลาย เอาหาลายอยู่ครับไปรถเมียมาทรมานครับ มันใช่ทางวิบากไหมครับเนี่ย อืม เบิ้ง หาเรื่อง เมียเมียโทรมาด่าเราต้อม เอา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  เอาไป หาลายลุยกันก่อน เออครับ เอา Scoopy มาเที่ยวป่าขึ้นยอดเขาแด่น อืม หาเรื่อง อืม ไปครับ ดูครับ เอาเอา Scoopy ขึ้นยอดเขาแด่น
ย้ายลายย้ายลาย
อ่าอ่าอ่านี่ เดี๋ยวคลิปนี้เมียสูเห็นแล้วสูจะเบิร์นด่า ไป ดูครับโอ้โอ้ย ย้ายลายย้ายลาย ก่อนหินก่อนเยอะระวังเอ๊ะนี่
รู้แล้ว
อ้าว อ้าว เอาละครับท่านผู้ชม นี่นี่ skill skill นี่ Scoopy ขึ้นยอดเขาแด่น กับขึ้นลานล่มอ้าว อ้าว อ้าว ต่อไปนี่เจอน้องเมย์แน่ ดู โอ้ย ดูก้อนหิน โอ้ย ไป เต่าเฮือน
ทำความสะอาดริ้วรอยก่อน
โอ้ย
กบเกลือหลักฐานก่อน
ดูครับ จุดชมวิวจุดใหม่ อืม อ่ะ ลงมาโดยสวัสดิภาพ